ศาลสั่งจำคุกลุงพล 20 ปี คดีน้องชมพู่เสียชีวิต ยกฟ้องป้าแต๋น ศาลจังหวัดมุกดาหารสั่งจำคุกลุงพล 2 ข้อหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และพรากอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ขณะที่ยกฟ้องป้าแต๋น สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่วัย 3 ขวบหายออกไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และไปพบศพบนภูเขาเหล็กไฟ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ห่างจากบ้านราวประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งตำรวจต้องใช้เวลาคลี่คลายคดีนานกว่า 1 ปี กระทั่งออกหมายจับทั้งสองคน เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมา ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาที่นายอนามัยและนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา พ่อแม่ของน้องชมพู่ และอัยการจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา หรือลุงพล จำเลยที่ 1 นางสาวสมพรหรือป้าแต๋นหลาโพ จำเลยที่ 2 ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง โดยผู้การแต้มฟันธงลุงพลถูกมัดด้วยเส้นผมของน้องชมพู่ ส่วนนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นจำเลยที่ 2 มีความผิดในข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 และ 317 วรรคแรกฐานกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี ข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่ 1 ให้ยก และยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 2 ให้กับจำเลยที่ 1 ชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง คดีนี้อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยตามสมควร ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่ 1 เห็นควรพิพากษายกฟ้อง จึงให้รวมไว้ในสำนวนตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 11 วงเล็บ 1